วันที่ 9 มีนาคม 2566 ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ หน่วยบริการวังโป่ง จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลท้ายดง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อความร่วมมือในการส่งเสริมสนับสนุนการขับเคลื่อนการศึกษาของจังหวัดเพชรบูรณ์ ให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา โดยศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ หน่วยบริการวังโป่ง ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU กับหัวหน้าส่วนราชการ และผู้แทนส่วนราชการ ได้แก่ กรมการปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอวังโป่ง โดยนายอนุรักษ์ ธนกิจขจร ปลัดอาวุโสอำเภอวังโป่ง ท้องถิ่นอำเภอวังโป่ง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท้ายดง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังกระดาษเงิน ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอวังโป่ง และผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลท้ายดง เพื่อให้เกิดความร่วมมือในการส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับบุคคลที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษอย่างมีคุณภาพ และเกิดความร่วมมือในด้านต่างๆ ระหว่างหน่วยงานในท้องถิ่น เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนในการส่งเสริมสนับสนุน และพัฒนาการศึกษาสำหรับบุคคลที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข